สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับ Storetex Official อีกเช่นเคยนะคะ สินค้าที่เราจะนำมารีวิวให้ทุกท่านได้รับชมในคลิปนี้ เป็นตัวเสาอากาศทีวีดิจิตอลรุ่น UFO-1 นะคะ จากค่าย INFOSAT ค่ะ ตัวนี้สามารถใช้งานได้ทั้งภายในและภายนอกอาคารนะคะ รูปลักษณ์ค่อนข้างทันสมัย การติดตั้งง่าย สะดวก สบาย และยังสามารถติดตั้งด้วยตัวเองก็ได้นะคะ ที่ทุกท่านเห็นอยู่ทั้งหมดนี้ก็คืออุปกรณ์ภายในกล่องนะคะ จะมีอะไรบ้างไปรับฟังรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ คู่มือการใช้งานและก็คู่มือการติดตั้งนะคะ อันนี้เป็นตัวยึดเสานะคะ เอาไว้ใช้คู่กับ C-Clamp นะคะ ส่วนตัวนี้เป็นขาตั้งนะคะ ที่เอาไว้ตั้งภายในบ้านไม่ว่าจะเป็นบนโต๊ะบนตู้ บนทีวีหรือบนโต๊ะทำงานก็สามารถตั้งได้นะคะ ด้วยตัวนี้นะคะ ส่วนตัวนี้ Power Insert นะคะ หรือ Booster แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าทางร้านขายแยกนะคะ จะมีชุดที่มีแค่เสาอากาศ แล้วก็จะมีชุดที่มาพร้อม Power Insert เพื่อที่จะได้สะดวกในการเลือกซื้อนะคะ บางคนแบบมี Power Insert อยู่แล้วต้องการใช้แค่เสารับสัญญาณ ก็สามารถซื้อได้นะคะ ตอนนี้สายเคเบิล 10 เมตรนะคะ มาพร้อมหัวที่พร้อมสำหรับการใช้งานนะคะ นี่นะคะ และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ นี่ค่ะ เสารับสัญญาณนั่นเองค่ะ ตัวนี้ เส้นผ่าศูนย์กลางจะอยู่ที่ 25.5 เซนติเมตรนะคะ ถ้าหากใช้คู่กับขาตั้งตัวนี้ความสูงจะอยู่ประมาณ 11 เซนติเมตรนะคะ ตัวนี้จะไม่ค่อยพูดถึงมากนะคะ เพราะว่าทำหน้าที่แค่ยึดเสาคล้ายๆกับตัวขาตั้งตัวนี้นะคะ วิธีการติดตั้งนะคะ อย่างแรกให้นำขากับตัวเสานะคะ มาประกอบกันแบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เมื่อประกอบขากับเสาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรามาที่สายนะคะ สายเคเบิล อย่าลืมนะคะ ให้สังเกตตรงที่หัวของเขาให้ดีๆนะคะ จะมี ปลายที่แหลมหรือปลายหัวเข็มนะคะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งจะเป็นปลายแบบนูนๆมนๆนะคะ ให้นำปลายแหลมนะคะ มาเสียบใส่กับตัวเสารับสัญญาณนะคะ ตรงนี้นะคะที่เสียบ แล้วก็หมุนให้แน่นนะคะ เมื่อเรารู้สึกว่าหมุนแน่นแล้ว ให้นำพลาสติกตรงนี้ไปครอบสายไว้อีกทีนะคะ เพื่อที่จะได้กันน้ำกันลมนะคะ ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ประกอบเสร็จแล้ว แล้วสายด้านนี้ล่ะ เอาไว้ทำอะไร ส่วนสายเคเบิลด้านนี้นะคะ ถ้าใครมี กล่อง Central Box อยู่แล้ว สามารถเอาสายด้านนี้นะคะ ไปต่อที่หลัง กล่อง Central Box ได้เลยนะคะ และอย่าลืมตั้งค่าที่กล่องให้เปิดไฟเลี้ยงเสาด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ให้เสาตัวนี้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ แค่นี้ก็รับชม ทีวีผ่านกล่อง Central Box โดยรับสัญญาณจากเสาสัญญาณทีวีดิจิตอลนะคะ และต่อมาสำหรับใครที่มีทีวีนะคะ เป็นทีวีที่รองรับระบบดิจิตอลแล้วนะคะ แนะนำให้ซื้อคู่กับชุดที่มี power insert นะคะ เพราะว่าตัวนี้เอาไว้ขยายสัญญาณนะคะ นี่นะคะ power insert ตรงมุมคำว่า antenna นะคะ จะมีช่องให้เสียบกับสายเคเบิล ให้เสียบต่อกันไปแบบนี้เลยนะคะ เรียบร้อยค่ะ เห็นไหมเอ่ย เมื่อเสียบเสร็จแล้วนะคะ ให้นำสาย จาก power insert ไปเสียบที่หลังทีวีของท่านได้เลยค่ะ ส่วน USB ตัวนี้ให้นำไปเสียบพอร์ต USB ที่ช่องเสียบด้านหลังทีวีของท่านเหมือนกันนะคะ เพื่อที่จะได้ให้ตัวนี้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็รับสัญญาณนะคะ เราจะรู้ได้ไงว่าเสาตัวนี้ทำงาน ให้ทุกท่านหมุนมาที่ด้านหลังนะคะ ถ้าหากตัวนี้ทำงานจะมีไฟ LED สีแดงนะคะ ปรากฏขึ้นมาเสาตัวนี้ทำงานเรียบร้อยแล้วค่ะ แค่นี้นะคะก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมดูทีวีผ่านตัวเสารับ สัญญาณทีวีดิจิตอลนะคะ สำหรับใครที่จะติดตั้งภายนอกแนะนำให้ไปวางไว้ใกล้ๆหน้าต่างนะคะ ก็สามารถดูได้เช่นกัน สำหรับคลิปนี้หากผิดพลาดประการใดข้อมูลขาดตกบกพร่องต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ